ครับสวัสดีครับ เอา เดี๋ยวเรามา ดูเรามารื้อคันนี้หน่อยครับโอ้เปิดมาดูสิเห็นเลย แปลว่าคันนี้ก็ เละตุ้มเป๊ะเหมือนกันเนี่ยคันนี้ ไม่พ่นสีข้างในให้เลยเนาะ น่าจะพ่นสีให้หน่อยหนึ่งเนาะ เนี่ย พ่น
แขนปัดน้ำฝนทำไม่ได้หรอก ที่จะดึงออกใช้ข้างเดียวข้างซ้าย
เดี๋ยว
แขนขาดแล้ว
ถอด มาดูก่อนว่ามัน แบบไหน
ร็อกกี้หายากด้วย
ไอ ไปไม่มีปัดน้ำฝนเดี๋ยวฝนตกก็ มองไงเห็นเนาะ นี่เลยฮะ รื้อครับ เรารื้อดูว่า นู่
แขนหัก
แขนหักเราเชื่อมไม่ได้ป่ะ
ตู้เชื่อมไม่มีนะ
<laughs>
เป็นศูนย์อีก
เดี๋ยวให้ช่างสิงห์วิ่งไปเชื่อมให้
ยาวมาได้สั้นมาได้ดึงกัน
มันดึงกันอีกเนาะปัดไม่ได้อีก
โอ้ใช่แต่แค่ข้างเดียว
ข้างซ้ายนะ
ข้างขวา
ข้างขวาปัดได้
อันนี้ข้างขวามันปัดไม่ได้มันชน แขนมันขาด
แขนขาดข้างขวา แต่ข้างซ้ายยังอยู่
ซ้ายอยู่เปิดไปติดเลย
ก็ถอดมาเช็คว่าแค่ต่อไฟให้แต่มันเดินได้ก็พอแล้ว เนาะ
ก็มันเดินได้อยู่
ตามสภาพ
มันเดินอยู่แต่มันงัดกันอยู่
แต่แขนมันชน มันงัด
ไม่ให้อันนั้นอ่ะมันทำงานไหมไอ ตัวอันนั้นมันอ่ะ ทำงานไหม
ทำงาน
มอเตอร์ทำงานป่ะ
ทำงาน
ต่อแล้ว
ไม่ได้ตกว่าเปิดมันก็ทำงานเลยแต่แขนมันขาด
อ๋อ แล้วทำไงล่ะทีนี้ ทำไงล่ะ มีบอก มัน ยี่หยุดไอ้ดอกหยุดตัวเชื่อมบานเด้ หยุดแกะพรมรอยแดลเวีย
จอยเจียงปะผู้ลูกเชื่อม
หน่อย แต่ดอกใจโง่นี่ เพื่อมันอาจจะใช้ได้
แต่บอย โนเรียนมาร์ทเมียอะไรเงี้ย ใดคันรอกกี
โอ้ยถือมาแล้ว
อันนู้นก็ช่วยโมได้เนี่ยรถ
เตือนถือมาแล้วมาเจ้าไม่เป็นแล้วครับ เตือนถือ
รื้อครับรื้อโอ้ อู้ ลั่น
โอ้เกี่ยวสายอีกแล้ว
<laughs>
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ถอดได้แต่ใส่คืนไม่ได้
เออ
ผุหมดเลย
ผุหมด นี่ แก้ไขอีกแล้วใช่ไหม
แก้ไขอีกแล้ว โอ้
โอ
ยตำอีกแล้วตำอีกแล้้ว
<laughs> เรามาทำปัดน้ำฝนครับ ทำปัดน้ำฝน หัวอัดจระบงจระบีใส่เรียบร้อย อัดเช็คจระบีเรียบร้อย พร้อม สีเหลือบ่ช่างสิงเขาจะเอาสีมาทาตรงนี้ <laughs> เอาสีดำมาทาตรงนี้ กันสนิม รถไม่
เนี่ยพอดีให้แกได้ยิงอันนี้ด้วย
ยิงไหน
แกขัดพ่นสีเพิ่มไปหน่อยด้วย
<laughs>
สนิมกินได้นี่
สนิมกินเนี่ย
สนิมกินหมดหัวได้นี่
สนิมกิน รถไม่ได้รื้อเนาะเวลารื้อมาก็เห็นสนิมนี่แหละ
แม่ฝนจังไรมาตกย่างตอนนี้ฝน เจ้าเห็นว่าฝนจังไรนี่ตกย่างเวลานี่
<laughs>
ตายอะไร
แล้วไฟเขาก็ตั้งไม่ได้ด้วยเนี่ยนะไฟเขานะตั้งได้ไหมนั่นนะ
นะ
ไฟอะ
ไปตั้งไม่ได้แล้ว
ตั้งไม่ได้หรอก
งั้นก็ปิดอันนี้ไว้ให้มันส่องบท
นั่นแหละ
เอาไว้ก่อนตัวหนึ่งลืมถอดนี่ นี่ รื้อแล้วขี้เกียจประกอบเลยนี่ นี่ก็ไปอย่างนี้ขับเลย
<laughs>
ตกฝนตกลงมาฝน
ฝนตกครับ
เนี่ยผมเคยงัดอย่างนี้นะกระจกแตก
นี่
ใช่แต่เป็นรถเก๋ง หมด 15,000 วันนั้น
หมด 15,000เลย
ลามิน่าเท่เหรอกระจกสองชั้นเท่ซีวิกอะ
<laughs>
โดนฟิล์มก็โดน 4,000 แล้ว
<laughs>
ค่าเดินทางนอกสถานที่ค่าติดตั้งค่าได้
นั่นแหละ
อ๋อเคลียร์เลยวันนั้น
มือจับ
นะ เดี๋ยวไป ไหนเถอะ
เนี่ยรถเข้า
เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยจ้า ไปพูดเล่นเฉย
เมื่อกี้ฝนมันตกครับ ขยับรถเข้าร่มหน่อย เรามาดูว่ามันขาดตรงไหน พอที่จะดัดแปลงได้ไหม
โอ้ มันหัก ไม่ได้หรอก เดือยกลางหัก
เดี๋ยวต้องออกมาดูก่อน
รอเจ๊ไป รอเจ๊เจ๊กับบึ้ง
เย้ เสยเดยอย่าบื้อ บื้อ
ลากพวก
เออ
ครึ่งแล้ว
ดึงเลย โอ้ย
นี่ เกิดปัญหาแล้ว
เขาเชื่อม
หักแล้ว
นั่น ซื้อไหม
มันซื้อที่ไหน จะมีที่ไหนมาซื้อ <laughs> นี่แต่แบบนี้แหละ เชื่อมนี่แหละ
ครับ มีช่างเตี้ยตัว
นั่นแหละ จักแบบไหน ข่อยบ่ฮู้ เออ ข่อยบ่ฮู้ มันจะเชื่อมจังใด จักมันงอแบบใด
เดี๋ยวเขาก็ไล่ทองแดงให้
รู้อยู่ แต่มันอยู่ลักษณะไหนล่ะ <laughs> อยู่แบบนี้ป่ะ ใช่ไหม อยู่โค้งๆ ไว้นี่นะ เอ้ย มันต้องถอดมาเด้ ถ้างั้นมันเคยจะรู้นี่
มันต้องใช้เกแยกต่างหากเลย
หาวิธีถอดดิ เกิดปัญหาใหญ่แล้วครับ ตัวนี้มันหักครับนี่ มันหักแล้วไม่รู้ว่ามันอยู่ลักษณะไหน
อันไหนพี่ ไม่ได้ครับ ตัวข้างในนั้นมันมีน้ำยาปอกอยู่ครับพี่
มันโค้งบ่ มันเป็นโค้งๆ บ่
ได้แล้ว
ถอดได้แล้ว อ่ะ
รู้เลยบ่
บ่ทะลุ
มัน
ต้องตอกแฮงก่อน
เออ
กล้าตอกแฮงแล้ว ย่านพัง
แม่น
อ่ะ นี่ อ่ะ ลองเอามาใส่ เอามาทาบดู มันเป็นลักษณะไหน เขาไม่ได้พ่นสีให้
พอเขาดึงมา
นั่นแหละ
ลายเขาบ่ค่อยพ่นหรอก
แล้วมันอยู่ลักษณะไหน
ไง ตัวนี้หักเหมือนเดิม ไม่ได้หรอก
ไหน
แม่น ตัวนี้แตก
ตีนหักแล้ว ต้องเอาไปทางนี้แหละก่อน
ไปซื้อใหม่
ซื้อใหม่ยกชุด
แม่น
โอ้
สั่งก็หลายวันนี่ เขาจะเอารถไปแล้วไม่ใช่บ่
นั่นแหละ จะเอาไปยังไงมันเนาะ มันปัดน้ำฝนไม่มี เอาไปยังไม่ได้หรอก
ขับยังไงไม่มีที่ปัดน้ำฝน
ไม่มีที่ปัดน้ำฝน ได้เจอฝนตกมาซวยเลยเด้ เรียบร้อย
จอดเลยเหรอ
เออ
ฟิล์มมีบ่ โอ้ ฟิล์ม
แต่ช่างเฮ็ดจังซี่
บ่ มันปัดบ่ถึงดอก โอ้ย อ่ะ ตัวนี้ เอ้า
แตก ต้องไปซื้อใหม่ครับ เป็นอลูมิเนียม
บ่แม่นครับ มันเป็นตะกั่วผสมหยัง มันเชื่อมบ่ได้
เชื่อมบ่ได้
อ่ะ ยังไงก็ไม่รู้ คอยดูเขาแล้วกัน